สวัสดีพี่น้อง มาฟังเสียงฝนด้วยกันค่ะ ฝนนอร์เวย์ เดี๋ยวนี้ชักแปลกใหญ่แล้ว ตกทีตกหนักๆเลย ปกติตกลิ้นๆปล่อยๆเด้อเมืองอันนี้ เทิงลมเทิง เอ้ย ตู้ขายอาหารก็ควยเลยนะคะ เสียงได้ยินเสียงฝนบ่ หลังคาบ่แม่นสังกะสีได้นี่ เครื่องคิดเงินก็เปียกแล้วเอาเข้ากัน เครื่องรูดบัตร คุณ ฟ้า ตกอยู่สุยามปีนี้จะเป็นแนวใด ปีนี้นอร์เวย์เป็นปีที่เป็นฤดูหนาวที่เป็นฤดูร้อนที่หนาวที่สุดในรอบ126ปีนะคะ เบิ่งท่าเรือก็บ่มีรถมีรถบัสอยู่คันหนึ่ง มารอเรือนะคะเพราะอากาศแย่เขาก็ไม่ออกเที่ยวกันเนาะ ไม่ออกเที่ยวไม่ออกมาซื้ออาหารกัน ขายได้เยอะมือละ4-5,000ปกติ2-3 หมื่นเนี่ยพี่น้อง เงือดไหล ลมแห้งฝนน่ะไม่เท่าไหร่เด้แต่ลม ตามทะเล ยืนอยู่นี่อันนี้ โยกยากโยกยากเดี๋ยวคมมาเพชรเถอะ
Ingen.
ไอ้แม่โมเพชร มันที่มาเอาเขามันมาเอาข้าวเกรียบ
Ta du bilde av meg, far?
Ja, det er juks! Kom det en bil kjørende her, sånn tikk,
มาเอาข้าวเกรียบมาทอดข้าวเกรียบให้
Kom det fire negere i en bil her, kjører på piggdekk.
นี่เอก เคยมาช่วย ขายของนะคะ
Og det var inn i helvete ikke pigg det var i det dekka da.
ไม่ช่วยแต่ว่าจ้าง นี่เขามาหาเพื่อนก็เลยให้เขาแวะมาเอาข้าวเกรียบ <laughs> รอบอรอบอ
Ja, kan jeg fått øl gratis?
Jeg
Hæ?
Kan jeg fått øl gratis?
skal legge på på YouTube.
Ja. Kjør på.
Det er greit. โอเคว่าสัน บอกว่าจะเอาไป ลง YouTube โอเคว่าสัน
Og skal du gjøre absolutt det jeg sier heretter.
Ja da.
Ja!
Ja.
Ja, ellers så sender jeg bare melding om far din at du har vært her og handla på Krita, og han skulle betale.
Lede.
Jeg tar jeg 10 kroner stykket for de der du har i posen, og så
Fotograf,
45 for brusen.
Du, Peter.
มอเตอร์ไซค์
Peter.
Ja.
Skal onkelen din flytte til Laukammeren nå?
Ja.
แคม
Da blir det ikke en Peter i Laukhammeren lenger, da blir det en Frank i Laukhammeren nå, da.
โอ้ยตะโกนเว้ากันเสียงดัง
Ja. Nå er faen for noe dritfra.
Hæ?
มอไซค์หน่อย มอไซค์อันนี้เอิ้นโมเป็ดเนาะอีนี่ก็50 ซีซีไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปทางไหนเป็นมอไซค์สำหรับเด็กอายุ16ปีนะคะเนาะอนุญาตให้ขับได้ ต้องไปทำใบขับขี่นะถึงจะขับได้เอาไว้เซ็งคักเพิ่นมาเฟียประจำคุ้มนี่แหละพี่น้อง <laughs> แต่น้อยๆเพิ่นแต่งชุดตำรวจไปโบกรถตามสี่แยกพุ่นเด้นี่แต่น้อยๆอันนี้เป็นหนุ่มแล้ว16ปีอายุ16ปี ปีเตอร์ปีเตอร์นะคะ เอาให้เบิ่งฝนก็เลยได้เบิ่งคนพร้อม ดูพี่น้องคราวเดียวฟ้าเป็นน้ำแล้ว โอ้ยจักอิหยังปีนี้ก็ขายของบ่ดี แต่ว่าก็บ่ซ้ำบ่ดีเลยดอกว่าก็พอได้เซาพักหน่อยหนึ่งนำก็พอได้ ลดลงจากปีที่แล้วประมาณ 40% ยอดขาย ก็สู้กันไปนะคะเว้ยฝุ่นเมืองฟ้าพี่น้องเอ้ยบ่ายเท่าใดแล้วนี่บ่าย 3:30แล้วเอาลากันไปก่อนพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ